ขวากหนาม
เส้นทาง
รัฐบาลก้าวไกล
อะไรนะวะเธอคือดอกไม้ เธอคือดอกไม้ฉันจะเป็นขวากหนาม
ทิมแทง
ทิม
เออช่วงนี้เรื่องทิมทิมแทงแทงนี่เขาพูดถึงกันเยอะนะ เพราะว่าแบบเออพรรคร่วมรัฐบาลเขาทิมแทงเพื่อนกันข้างหลังหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อืม
ตอนนี้นักร้องบ้านเราเยอะ
จะมีวงใหม่มามาเพิ่มแล้วนะ
วงอะไร
นี่ตอนแรกมีวงพี่ศรีสุวรรณจันจา
จันยา
จันยา ร้องจนไมค์กัดปาก
ร้องตลอด
นี่มีวงใหม่มาแล้ว
สนธิยาสวัสดี
อันนี้คนที่เขามาร้องร้องเพลงอะไร
คนนี้เขามายื่นกกตเหมือนกันเลยเหมือนกับพี่ศรีเลยไปยื่นเรื่องเกี่ยวกับถือหุ้นสื่อของคุณพิธา
เออ ปมหุ้นสื่อไอทีวี
ไม่ไม่แก้ให้เลยร้องร้องเรียน
เมื่อกี้พูดว่าอะไรอ่ะ
ร้องเพลง
ไม่ได้ฟัง
ไม่ได้ฟัง
อันนี้คนที่เขามาร้องร้องเพลงอะไรร้องเพลงอะไร แล้วก็มีคนหนึ่ง
เรืองไกร
อืม
เรื่องไกล
คนนี้ก็คือเป็นตัวเปิดหุ้นสื่อไอทีวีไงไอทีวีเขาปิดไปนานแล้วเขาไม่มีการออกอากาศไม่มีอะไรไปนานแล้วแต่ว่าทั้งสามนักร้องเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆอาจจะต้องไปตีความอีกว่า
สื่อ อืม อืม ที่เขาอืม
ไอทีวีเนี่ยปิดกิจการไปแล้วบางส่วนแต่ว่าอันนี้เป็นข้อมูลของเขานะแต่บางส่วนยังถือว่ามีการดำเนินประกอบเพราะว่ามี
อืม
อืม
ผลประกอบการ
ไม่ได้ร้องแค่เรื่องหุ้นสื่ออย่างเดียวอย่างคุณเรืองไกรเนี่ย
อือฮึ เป็นนักร้องเหรอ
อย่างคุณเรืองไกรเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้ร้องแค่เรื่องหุ้นสื่อและเขาไปร้องเรื่อง
อ่า
MOU แปดพรรคร่วมด้วยว่าเอ๊ะ
เฮ้ย
มันจะเข้าข่ายผิดกฎหมายเกี่ยวกับพรรคการเมืองไหม
MOU คืออะไรครับ
ขนาดนั้น MOU เนี่ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะย่อมาจากคำว่า Memorandum of Understanding
อืม
Understanding ก็คือ
ที่ลุกขึ้นยืนปะ
อันนั้น stand up
แฮะ
คือเหมือนแบบบันทึกความเข้าใจเข้าใจกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะมีอีกเลเวลหนึ่งคือ
แล้ว
เอ็ม โอ เอ เอ็ม โอ เอ ก็คือ Memorandum of Agreement อันนี้ในหลายๆประเทศเนี่ยทำกัน <laughs> ก็คือเป็นเป็นระดับของการบันทึกข้อตกลงไปแล้ว
อืมอืม ไอ MOU เนี่ยเคยเห็นเฉพาะแบบเอกชนหรือองค์กรมาเซ็นร่วมลงนามแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการเมือง
เอออันนี้ถือว่าเป็นการยกระดับครั้งแรกเลยเนาะที่มันมีเอ็มโอยู
อืม คือบ้านเราไม่เคยทำมาก่อนเอาง่ายแต่ว่า
มาก่อน
ก็เลย
ต่างประเทศเขาทำมันกันมาเยอะแล้วนะอย่างที่ประเทศที่คุณรุ่นไปไปไปศึกษาดูงานอย่างเยอรมันอย่างเงี้ย
อ่า อืม
อ่า
เขาก็มีการทำ MOU แบบนี้เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าเยอรมันเนี่ยเขาจะเรียกว่า agreement และคือเป็นระดับที่เข้มข้นมากขึ้นอย่างไทยเนี่ยก็คุยกันเท่าไหร่แปดวันเองแล้วก็ประกาศเลยแต่ว่าอย่างที่เยอรมันเนี่ยเขาคุยกันอย่างรัฐบาลล่าสุดของนายกรัฐมนตรีโอลาฟชอฟเนี่ยก็ใช้เวลาแบบสองเดือน
อืม
อ
เลยคือคุยกันนานืมากแล้ว
ม
อืม
ข้อมูลต่างๆก็เยอะมากๆแล้วก็ลงรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนหรือแม้แต่แนวทางการปฏิบัติของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันสามพรรคของเยอรมนีเนี่ยก็ลงอยู่ในนั้น
อืม
ไอ้กฎหมายที่มันระบุไว้ว่าห้ามมิให้พรรคการเมืองยินยอมหรือว่ากระทำการใดๆที่บุคคลอื่นที่ไม่ใช่พรรคของตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าถูกควบคุมครอบงำหรือชี้นำมันจะทำให้สมาชิกขาดอิสระ
อืม
อันนี้เป็นประเด็นที่เขาบอกว่าเขาจะไปฟ้อง
โอ้โหคุณคะคุณกรุณาช่วยดูตัวแทนของพรรคแต่ละพรรคที่เขามาร่วมรัฐบาลในตอนนี้คุณกรุณาให้เกียรติแล้วก็คิดว่าเขาเนี่ยคุณทำแบบนี้ก็แสดงว่าคุณคิดว่าพรรคก้าวไกลจะสามารถควบคุมพรรคร่วมรัฐบาลได้อย่างนั้นเหรออย่างตอนนี้มันมีปมอื่นอีกอย่างเช่นเรื่องแย่งเก้าอี้ประธานสภาอีกอะ
อ่า
แต่ว่าคนที่ไปร้องเนี่ยน่าจะนึกถึงหน่อยว่าคุณคิดว่าพรรคก้าวไกลจะ control พรรคอื่นๆที่มาร่วมรัฐบาลได้หรอ
อืมแต่เขาก็ย้ำว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเขา ถ้าเกิดว่ากกตตรวจสอบแล้วถือว่าไม่พบข้อสงสัยอะไรเนี่ยเขาก็ยินยอมตามคำพิจารณานั้น
MOU ได้ฟังข้อเสนอของแปดพรรคนี่มั้งไหม
ต้นร่างเนี่ยเป็นของก้าวไกลที่พยายามจะรวบรวมนโยบายที่ตัวเองต้องการจะทำนี่แหละ แต่ก็ให้พรรคร่วมรัฐบาลเอากลับไป เอากลับไปแก้ไขจะเติมจะแต่งจะถอดความอะไรก็เอากลับมาคุยกันใหม่
อืม อย่างที่เราทำข้อมูลมาก็คือนโยบายของพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากที่สุดแต่ว่าในรายละเอียดโอเคอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างอะไรแบบเนี้ย
อ่า
ที่วันนออย่างเงี้ยเป็นศาสนาใช่ไหมศาสนาศาสนาเขาไม่เอาอยู่แล้วคำว่าสุราแต่ก้าวไกลเนี่ยเขามีสุราก้าวหน้า
อือฮึ อ่าฮะ
เรื่องสมรสเท่าเทียมด้วย ก็มีการพูดคุยกันไงจนสุดท้ายแล้วตัว
อือหือ
MOU เนี่ยก็ไม่ได้เขียนว่าสุราก้าวหน้าอย่างเดียวชัดๆใช่ปะ
อืม
มันเรื่องของการไม่ผูกขาดอุตสาหกรรมเช่น
ใช้คำว่าแอลกอฮอล์
อ๋อ
แอลกอฮอล์หรือว่าสมรสเท่าเทียมเนี่ยก็จะมีหมายเหตุว่าพรรคประชาชาติของงดความเห็นประเด็นนี้
ก้าวไกลหาเสียงไอ้ที่เขาไปหาเสียงมันมีใน MOU ทั้งหมดไหม
มันมีตั้งสามร้อยนโยบายของพรรคก้าว
อืม
อืม
ไกล MOU นี่มันมียี่สิบสามข้อมันอาจจะยังไม่หมดแต่ว่าอย่างที่บอกว่ายี่สิบสามข้อเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันให้มันทำให้เห็นทิศทางของการทำงานของพรรคร่วมรัฐบาลว่าเขาจะผลักดันเรื่องเหล่านี้แหละแล้วที่สำคัญนะอย่าง
ไม่หมดแน่นอน
MOU ที่เขาทำเนี่ยเขาก็เปิดช่องเอาไว้ว่าทุกพรรคไม่จำเป็นจะต้องเห็นด้วยหรือสนับสนุนในข้อใดข้อหนึ่งก็ได้แต่อย่างน้อยๆมันสามารถที่จะคุยกันในเรื่องรายละเอียดได้ในข้อปฏิบัติอันนี้ต่างหาก
แล้วประเด็นดราม่าอย่างหนึ่งหนึ่งสอง
ข้อหนึ่งหนึ่งสอง
ไม่มีใน MOU นะคะ แต่ว่าเขาก็ยืนยันกันชัดเจนแล้วว่าเขาจะมีวาระในการผลักดันเนี่ยแบ่งเป็นสองอย่าง ก็คือวาระร่วมที่อยู่ใน MOU นั่นแหละ กับอีกวาระหนึ่งก็คือใช้กลไกในสภาในการต่อรองพูดคุยกันต่อไป
อืม ส่วนเรื่องที่แบบยังมีข้อถกเถียงเยอะๆก็คืออย่างเรื่องกัญชา
ประเด็นสำคัญที่คุณพิธาพูดแล้วก็ย้ำว่าที่เอากลับเข้าไปในบัญชียาเสพติดเนี่ยเพราะมันมีปัญหาเรื่องของสุญญากาศที่เรายังไม่ได้ประกาศกฎหมายออกมาควบคุมมันชัดเจน
อืม ล่าสุดกกตออกมาว่าพร้อมจะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งแล้วจากที่เขามีระยะเวลาสองเดือนถ้ามันประกาศรับรองเร็วการเปิดสภาโหวตเลือกประธานสภาได้เร็ว
เร็วขึ้น อ
ได้เร็ว
ขึ้นแต่
ืม
ขึ้น
แต่ว่าประธานสภาก็โอ้โหก็ยังมีการแย่งกันอยู่
ก็ยังชิงกันอยู่
มันเป็นตำแหน่งสำคัญที่จะต้องควบคุมสภาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นวาระการประชุมการออกกฎหมายต่างๆล่าสุดที่เรากำลังจะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีก็เป็นการควบคุมของประธานสภาด้วย
คิดว่าเป็นไปได้ไหมว่าพรรคพลังลุงต่างๆเนี่ยมีการยุบพรรคให้สสในพรรคไปสังกัดพรรคใดๆก็ได้ซึ่งจะมาอยู่ที่พรรคเพื่อไทยแล้วพรรคเพื่อไทยขึ้นเป็น พรรคที่ได้แบบคะแนนสูงสุดเนี่ยแล้วสุดท้ายแล้วนี่คือความชอบธรรมไหมถ้าเกิดคุณบอกว่าพรรคที่มีสสมากที่สุดได้จัดตั้งรัฐบาลถ้ามันเป็นสูตรเนี้ยพรรคเพื่อไทยก็จัดตั้งได้นะแล้วแน่นอนเลยว่าจะต้องไปจับกับพรรคที่เหลืออยู่อ่ะอย่างภูมิใจไทยมีโอกาสเป็นไปเป็นไปได้ไหม
ได้
เป็นไปได้เป็นไปได้
คุณพิธาก็พรรคก้าวไกลก็กลับไปเป็นฝ่ายฝ่ายค้านและอย่าลืมนะว่านักร้องที่เราคุยกันไว้ก่อนหน้านี้รอบนี้เขาไม่ได้ไปร้องแค่พิธาเขาไปยื่นหลักฐานที่บอกว่าไม่ใช่แค่พิธาเท่านั้นนะที่จะหมดสิทธิ์เป็นสสเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดสสถ้าเกิดว่าพิธาหมดตำแหน่งสสเขาเป็นหัวหน้าพรรคการที่คนไม่มีคุณสมบัติแบบนี้แล้วไปเซ็นอนุมัติให้สสในพรรคของตัวเองอะลงสมัครได้แบบนี้เขาถือว่าเป็นโมฆะไหมถ้าเป็นไปตามนี้นั่นหมายถึงสสของพรรคก้าวไกลก็เป็นโมฆะไปพร้อมกับคุณพิธาอันนี้คือข้อมูลที่นักร้องไปยื่นมานะ
อืมอืม
นี่คือทั้งทั้งพรรคเลยนะหายไปเลยนะอืม
อืมอืม สรุปว่าขวากหนามเยอะจริงๆหลายเรื่องมาก
เธอเป็นดอกไม้ต้องอะไรนะเธอเป็นนายก
ดอกไม้ฉันจะเป็นฝ่ายค้าน
Okay. Yeah.